กราบขอสวัสดีพี่น้อง ตอนค่ำๆเนาะครับผมวันนี้ก็จะได้มา พาพี่น้องมาชม นี่คือเพลี้ยแป้งในต้นมันสำปะหลังพี่น้องแนมเห็นมานอกครับ ก็เลย ลุงทองก็เลยสิเอาไอ้ ผงซักฟอกเนาะครับสองกำมือ ต่อน้ำลิตรหนึ่งเสียมาฉีดพ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิได้ผลดีปานใดเนาะครับนี่พี่น้อง นี่คือน้ำผงซักฟอกเนาะ แต่ลุงทองก็เคยใส่มาอยู่แต่ก็ได้ผลอยู่เนาะครับเนาะ ลุงทองก็ฉีดฉีดนี่นี่ฉีดมาก่อนแล้วครับผมนี่รู้สึกว่าเพิ่นเพิ่นแห้งตาย ก็ดีอยู่ผมว่าเนาะครับเนาะนี่ นี่เพิ่นขึ้นผมเอามันสั้นไว้อยู่นี่ ก็บ่หลายหมัดดอกครับสี่หมัดเนาะ เอาลองลองทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิ หายบ่พี่น้องนี่ นะครับฉีดใส่ก็คือจังเพิ่นเพิ่นตายครับผมนี่มันตัวน้อยๆลงเพิ่นตาย อืม นะครับนี่คือน้ำแผลบเฮาน้ำผง ซักฟอกเฮาซักเสื้อผ้านี่แหละครับผม ผมใส่กำมือ กำมือเฮานี่แหละเนาะผสมน้ำ ลิตรหนึ่งผมก็เริ่มมาลองฉีดเบิ่งก็ได้ผลอยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นขึ้นหลายแห้งนี่เพิ่นคูอยู่น้ำใบนี่พี่น้องนี่ เพิ่นตายเพิ่นคูลงมา เนาะครับ พี่น้องครับฉันมีเพลี้ยแป้งในต้นมันก็ลองเอาไปเห็ดใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ คนให้ละลายดีๆก็ใส่ปี สะพายหลังเฮาต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ใส่จักสองกำมือเนาะ คนให้มันละลายให้ดีๆก็ฉีดเนาะครับผม บ่มีผลกับ ต้นมันเฮาดอกพี่น้องเนาะครับผม กาประมาณนี้แหละครับผม ขอสวัสดีด้วยครับเด้อพี่น้องทุกคนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ จากลุงทองเกษตรอินทรีย์ ขอบคุณครับ